เฮ้ยทำไมตัวกูบั๊กอะ เฮ้ยตัวมันไม่ไปตามตัวกูอะ
เออ การใส่เดี๋ยวออกหน่อยไงมันจะได้ดูดี
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวกูบั๊ก
เออ เย็นแก่รู้ใหญ่มันดีเลย
เออกูบอกว่าเกมมันคุณภาพไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวมันเอียงข้างๆเมื่อกี้ คือมันปกติมันจะ
ครับ
ไม่อยากทำ
เอียงตามที่เรานั่น
ไม่อยากทำแฟชั่นเลย แล้วรอแล้วรอแล้ว เอาดิเอาดิสัตว์โอ้มาชาร์จเลยว่ะ
เอา
เด็ก บอกเลย
ผมจัดเลยเหี้ยอีพี่ยิงแค่ทางน้องไอ้เหี้ย
ร้อย
โอ้โห
ใส่
เอ้ยมันมีเสียงเกมนะ มันดีบีทั้งคู่เลยเฮีย เอาเลยเอาเลยเออ
ไอ้เหี้ยไม่สนแต่บอท โดน
เบอร์หนึ่งเนี่ยตัวภูมิใจกู
ตายก่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันโดนบอทล่อไอ้สัตว์ <laughs> มันยิงบอทไม่สน
โอ้ยทางขวามึงอะทางขวามึงอะร่อนมาแล้วอะอืม มันยิงว่ะ ยิงว่ะเห็นด้วยเห็นมันก็มายิงแล้ว เนี่ย เห็นไหมล่ะ เออป่วยแหละ มาแล้วมาแล้ว สวย มีอะไรมาพูดวะ โอ้ยเฮียทะลุปะวะเนี่ยไอ้สัตว์รถชีสเนี่ย สวยงามครับ
กูยังงง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยตอนแรก
หนามเปล่าจะวิ่ง
เฮ้ยมี
มีตัวเดียวดีบีไอ้
นะ
ดันมาแล้วมันดันมาอยู่นี่
สัส
Watch out!
ว้าว
โอ้
เชี่ยกูมีแต่ลูกซอง
เดี๋ยวแม่
แป๊บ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 ขอไปดูตรงนี้ก่อน
ไม่เป็นด้วยว่ะไอ้เหี้ย ไม่เป็นธรรมดาเป็นจัดเลย
มาใส่ได้ไหมเดี๋ยวเราทำไหม
ซื้อของ
เฮียไม่ดันกูเลยว่ะ
เด้อันนี้ด้วย
หลังเรียนหลังเรียน
โดโซ่โดโซ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอีฟก่อนอีฟก่อน ดูรีอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอีฟก่อนอีฟก่อนบอกมันไอ้น้อง
ควาย
โอ้ยเฮียรถมาข้างหลังกู
มาดิสัตว์ มึงดันใครฮะ มึงดันผิดคนแล้ว
เฮียดิตึกกู
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวอยู่ไหนไม่รู้
ตึกเต้น
ไป
ไม่ได้ทับเป้าหรอ
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่ว่างยังไม่ว่างเลยมาสามตัว
ชื่อไม่คุ้นเลยว่ะ
ชั้นสองเลย
ทำไมชื่อไม่คุ้นเลยวะ
ซื้อของแล้ว
ไปเลย มาอยู่อีกตึกหนึ่ง สองตัว
มาหากูแล้ว
อะ
นี่หรอ
อะไรอะไรเล่นเฮียอะไร
เอฟคิวบอย
สัตว์
คนบอย
มาแล้วไอ้นุ่ม เพื่อนเหรอ
คุณตี้โฟไม่ใช่
ไอ้เฮียมาซี่อะดิ
มันจะไปรถก่อน จะขึ้นฟ้าบน
นี่คุณตี้กัน
ไม่ใช่ตีไม่ใช่ตีเราปิดไปดิ
ชาร์จอ่ะ ไม่รู้ดูก่อน
ไม่ใช่
นี่ตีหนึ่ง
ดูจากรู้ก่อน ไป
สเต็ป ไอ้เหี้ยมึงยิงตอนไหนไปเนี่ย9 คิว
นี่ไง เชี่ยแล้วนะ
มีตัววิ่งขึ้นมา ตาม
นี่แหละไอ้เหี้ยเนี่ย เอายัดเออสวย
เฮ้ยมีอยู่ไอ้เด้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เร็วไอ้เหี้ย
อ้าว
เฮ้ย
เอารถเอารถเลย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 
ไม่ไรเพื่อนไม่ไรอย่าเพิ่งออกนะเพื่อนอย่าเพิ่งออก
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ซ้ายมือนะอาร์ต
เฮ้ย
โอ้โหกูเห็นจักรยานบินไปแล้วอะจังหวะเนี้ย
อ้าวโค้นเหรอ โอ้ไอ้เหี้ยไอ้โฟไม่มีทายโคตรเหี้ย
เฮ้ย โอ้โอ้ ไม่ได้
ใจไม่ได้แล้วที่หนึ่งอ่ะทำเฉย
เฮ้ย
บอท
ไปได้ก่อน
เฮ้ยมีคนมา
ที่รถมันมา
อุ้ยสองตัวเลยเฮ้ยเอ้ยไม่น่าเลยกู
เชื่อแล้ว เชื่อแล้วเพื่อน
มันวิ่งเสร็จแล้วอยู่สองนัด
สองตัวเลยอ่ะ
หลังมานะไอ้หนุ่มหลังมาสองตัวหลังมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หายหน่อย
มาแล้วอยู่นี่
Watch out!
หนึ่ง
Marked a location.
อยู่นี่
ใจเย็นวัยรุ่นปั๊มยาอยู่
ไกลสัตว์ที่เห็นน็อกไว้อะ
ดึงยานุ่มดึงยา
ไม่ได้ชุบทัน กูยิงรถไม่ระเบิดนะครับกูยิงตัวน็อก ตึง
เยี่ยมันง้างเน็ตเหรอ
ด่าตั้งนานไม่โดนเยอะอยากยอมเลยแก
ไม่รู้ว่า
มันบ้าชัดเลยนะ
จะเดินไหม เออ มาแล้ววะมาแล้ววะ
เออ
มาแล้ววะ แล้วเกินไม่ติด
ตัวหลังนะที่มาน่าเจ็บ
อุ้ย
เออ
อ้าว
อ้าว
มีตัวหลัง ห้องน้ำด้วยเหรอ
Watch out!
ใช่ใช่เพื่อน
หลังห้องน้ำเนี่ย
Marked a location.
ใครเดินทำเสียเปรียบปะ ถ้าใครเดินทำซื้อเสียเปรียบแบบ
เมื่อกี้ไม่บอก งั้นผมยิงฟรีเลยนะ
ยิงโดนอะ
ไปแล้วนะ
Watch out!
น่าจะชุบเพื่อนอะ
เฮีย
ครับผม
โหยเลือดเหลือแค่นั้นจะเอาไงกับกูวะ ยิงตัวเมื่อกี้ได้ก็บุญแล้ว
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, 'cause I wanna have worth.